หิมะไม่ตก หิมะไม่ตกแต่ลูกเห็บตก เออแปลก อากาศปีนี้แปลกๆ หนาวแปลกๆ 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 แข็งหมดแล้ว ลูกเห็บตก บ่อปิดนะวันนี้บ่อปิด ฟังเสียงยางเอา บ่กล้าลงไปเลยมื่น บรรยากาศมาดูสะพานใหม่ สะพานเก่า สะพานเก่าพังแล้ว สะพานใหม่ บรรยากาศบ่ายสาม ท้องฟ้าคือจะเปิดอยู่นะ เห็นข่าวพยากรณ์อากาศบอกว่า จะมีแสงเหนือ ทั่วทุกมุม ของประเทศสวีเดน พยากรณ์อากาศ บ่กล้าลงไปหรอกหัวสิแตก ย้านหัวมื่น ฟังแต่เสียงยางเอา บ่อก็ปิด แข็งไปหมดแล้ว ไอ้สะพาน สะพานเก่านะมันพังแล้ว สะพานจอดรถอ่ะ โอ้ย จอดเรือ อันนี้คือเรือ เรือพายธรรมดา เรือสำหรับออกทะเลก็คือเก็บ เก็บก่อนที่หิมะจะมา เอาขึ้นท่าเรียบร้อย เสียงน้ำแข็งแตกปั้วเปี้ยปั้วเปี้ยปั้วเปี้ยอยู่ข้างล่างอ่ะ ให้เฮ็ดใหม่ ท่าจอดเรือ อันนี้อันเก่า มันพัง เสาโย เสาเย่เลยอ่ะ ฝรั่งเขาก็จะมีกิจกรรมแปลกๆ อืม กิจกรรมแปลกๆคืออะไร พิสดาร พิสดารก็คือ ไปเจาะเป็นบ่อ เป็นบ่อน้อยๆ พอหลมโตเนี่ยล่ะ แล้วก็พากันไปเล่น เล่นน้ำอยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วก็ต้องฟ้าวขึ้นมาแช่น้ำอุ่น ประมาณนี้ เป็นอีหยังที่ ประหลาดประหลาดนะ ฝรั่ง สไตล์ฝรั่งก็จะประมาณนี้ ฟ้าก็ยังสิเปิดอยู่นั่นล่ะ ถ้าฟ้าเปิดก็จะเห็นนะแสงเหนือนะ ก็จะเห็นแสงเหนือ ถ้าไม่เปิดก็ไม่เห็น ฟังเสียงยาง แก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ตกแค่บ่กี่ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงนะบ่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อกี้มันแข็งอุณหภูมิมัน อุณหภูมิมันต่ำคักๆตกลงมาแป๊บเดียวมันก็จะแข็งแล้วประมาณนั้น ฮู้หนาว